ครับวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L4708 นะครับผมเป็นรถไร่ 100% นะครับผม สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองนะครับอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ มี2สาขานะครับตลาดท่ามะเขือแล้วก็ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับครับวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L4708 นะครับผมเป็นรถไร่ 100% นะครับผม คันนี้สวยๆเลยฮะลูกค้า ช้าไม่ได้เลยฮะคันนี้ใครที่ตามหา L47 รถไร่นะครับจะไปลงนาก็ได้นะครับแต่ตัวนี้จะมีแค่อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้ากับผานพรวนโรตารี่ก็เพิ่มไปนะครับเรานำเสนอกับ L4708 รถจดทะเบียนปี 56 นะครับตัวสุดท้ายของ L4708 แล้วนะฮะ ก่อนที่จะขึ้นตัว 47SP นะครับผม คันนี้สภาพเดิมๆนะครับ มีกาดหน้านะครับแล้วก็ท่อดังโป๊ดๆให้ด้วยนะครับ คันนี้ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับดูฮะสภาพโดยรวมนะครับนี่ยางนะฮะ4เส้นนะครับยางหน้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับยางหลังก็ยังโอเคอยู่ นะครับ ไตร่อนนะครับผม สภาพเดินรวมนะครับเนี่ยเดิมๆเลยครับ ท่อนคลัตช์ก็เดิมนะครับ สีนี่ไม่ใช่คราบน้ำนะครับก็เป็นคราบฝุ่นธรรมดานะครับ ด้านหน้านะครับรถไม่ได้ลงน้ำแน่นอนนะครับ ดูแป๊บคานใบมีดนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคมากนะครับ นี่ครับด้านท้ายฝากระโปรง บังโคลนนะครับมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่942ชั่วโมงนะครับใช้งานน้อย นะครับ ด้านหลังนะครับนี่ฮะด้านท้าย ซีลล้อยังเดิมอยู่เลยนะครับไม่มีรอยถอดนะครับ นี่เลยเพลา PTO เต็มๆนะครับผมคันนี้เขาใช้ เดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อนคันนี้จะใช้เป็น เพลา PTO นะครับในการ ตัดต้นมันนะครับผมมีอุปกรณ์เสริมนะครับนี่ฮะมีรอยต่อตัวนี้มานะครับ แล้วก็นี่นะฮะรอยยึดแต่ตัวตัดมันไม่ได้มานะครับลูกค้าก็จะมีตำหนิอยู่ตรงเจาะตรงนี้นะครับเพื่อให้เพลาวิ่งมานะครับเพลาวิ่ง มาปั่น ตัดต้นมันด้านหน้านะครับ อันนี้ให้ดูรถไล่มัน 100% นะครับ นี่ฮะสีกระทะล้อนะครับสีเดิมๆนะครับ นี่ สีน็อตล้อนะครับ สภาพโดยรวมสวยฮะ ด้านบนก็ รอยขีดข่วนแทบไม่มีครับ เงาเงาเลยฮะลูกค้าเขาดูแลดีนะครับ รถใช้งานส่วนตัวไม่ได้รับจ้างนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ นี่ครับ ไม่มีแกะถอดไม่มีรอยขันนะครับเดิมๆเลย เดิมๆทุกจุดนะครับ ใครสนใจนะครับรถไร่นะฮะสวยๆนะครับราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่บอกได้เลยว่าหาไม่ได้แล้วครับ47สภาพรถไร่อย่างนี้นะครับในท้องตลาด47ก็ช่วงนี้หายากอยู่เหมือนกันนะครับลูกค้าส่วนใหญ่เจอรถนานะครับแต่ราคาก็จะต่ำนะครับแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าในใจก็อยากได้รถที่สภาพเอี่ยมๆนะครับเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนเป็นตาช้างนะครับ6ใบ24นิ้วนะครับ Heavy Plus เลยนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาอยู่ที่ 430,000 บาทนะครับ 430,000 บาทนะครับ L4708 ปี56นะครับผม นี่ฮะสภาพรถไร่นะครับ ใบมีดก็แน่นๆนะครับไม่หลวมนะครับ ใครลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สวยจริงๆฮะคันนี้ นะครับ ถลอกนิดหน่อยเองนะครับ นี่เลยนะครับ 430,000 บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนราคาสูงนิดนึงนะครับแต่สวยฮะช่วงนี้หายากจริงๆครับ47นะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ อันนี้ใส่ท่อดังมานะครับ ท่อเดิมไม่ได้มานะฮะ เครื่องยนต์ดีครับ ใบมีดด้านหน้าครับครึ่งใบ หลังคามีรอยแตกหน่อยนะครับลูกค้า สั่งซื้อออนไลน์ก็นี่เลยฮะทะเบียนตค642กำแพงเพชรนะครับ ชัวร์แน่นอนนะครับสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ได้คันนี้แน่นอน ระบบคลัตช์นะครับปกตินะครับ ไม่แข็งนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เข้าโหมด slow 4นะครับ ไม่หอนฮะชั่วโมงงานแค่นี้ไม่มีหอนแน่นอน อันนี้ slow 4นะครับ ไฮดรอลิกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับพาววิดีโอนะครับ2ระดับ ใช้งานได้ปกตินะครับ430,000 บาทนะครับกับ L4708 นะครับปี56รถไล่ 100% นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับร้านปัญญาแทรคเตอร์อยู่อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับเปิดทำการทุกวันนะครับโทรมาสอบถามกันได้สั่งซื้อออนไลน์ก็ต้อง ได้ชัวร์แน่นอนคันนี้นะครับผม 430,000 บาทนะครับ ลูกค้าใหม่ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนขอติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ